ปาร์ติ้งกูมูนนี่วีเพาะถั่วน่ะใ่กย่ามุก่อนนี่ไ่ถามมกตัวไหนม่อะไรแล้ว มันีกาทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์สกูสกุนเลยเด้อบ่าวาสิเป็นพี่น้องพังเล้าพี่น้องพังไทยแล้วก็ร่วมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะเมนองโซกับทักทายสบายดีมันีกาสบายดีตอนแดงแพี่น้องมันีกาเมนองโซกัสิไปหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยมากมันีกัพร้อมสุดลงตุมพี่น้องเอ้ยขึ้นจากเตก้าแล้วสิไปหาอยู่หากินว่าอันสิพาผ้าหลานเพิ่นไปสอนป่าพี่น้องเอ้ยแต่กาบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ปลาก็ได้ อันไม่ต้องโซก่ะตรงขอโทษขอขอภัยเานาะที่ว่าไม่ต้องโซบ็โดงคลิปพี่น้องเอาา้ยเมื่อวานนี่เพราะว่าอันไม่ต้องโซบ็ได้ไปใส่อันน้องโซบ็สบายพี่น้องเอ,อ้ยเออฝนตกลิ่นคุ้มๆมาบางสองมือนี่น้องโซก,ก็เลยเพิ่นบาสบายแต่ว่าตอนนี้เพิ่นกะไข่ในดแดดให้เพิ่นกินยาละกะอยู่น,ำน้ำยายเพิ่นมาเมี้กะมากับหลานชายสองคนพี่น้องเอ้ยก็คือเบาเบียละกะเบ,บาบอยแต่ว่า ก่อนไปเมนองโซก่ากับขอขอบคุณเนาะเอฟซี FC ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมเมนองโซกเนาะมากดไลด์กดแชร์ให้ตลอดมากกับขอ,ขอขอบคุณใดๆได้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรุ่นไปน้อกันพี่น้องมาเมนองโซกสิได้บ่ป่ามื้อนี้นะไปมามื้อนี้กามากับหลานชาย2คนพี่น้องเอ้ยส่วนใส่ก,กูผงก็เบ,บาบ่อยเพิ่นแล้วก็ส่วนเสือรำันก็เบ,บาเวียพี่น้องเอ้ยอ้ายน้อง2คน 2> สบายดีสบายดีครับมื้อนี้กาเฮาสิพากันไปสอนเนาะโอ,โอเคอยังเดี๋ยวลงไปเซก,ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามมาป้มไปน้อกันปลาตัวสมุนกับไล่อดีแดนน้ำกลนยืนยันยืนยันอยู่โอเคเดี๋ยวไปสกอนมันสิค่ะเดี๋ยวให้เปาเบียกับเปาบอยเพิ่นด้ยก่อนพี่น้องเอ้๋ตูนตามเดี๋ยวเพิ่นบ้าอุ้ยเลิกเปาบอยเพิ่นเลิกเพิ่อนร้อยสองไอ้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้๋ มี่เนาอย่างี้ไดเดี๋ยวน้โอ้พอได้เก็บอยู่ขึ้นขึ้นข้นปลาเร้ายตัเป็นเอร้ายตัวมันเป็นปลาหน่อยลยปลาสำนี่ยอู้บุีแชบอู้ส่พักนน้งคือลูอะไใส่พักบัว ยังไปสั่งอะไรไม่มาทำเก็บเก็บเก็บมันสิคัมต่างันมาเลโก้ปุ๋ยปาดความลมพี่น้องเลยพวกเนี้ยมันโซ่ขึ้นบัวไล่แล้วโอ้โหุ่นลึกขาจนบุขึ้น,นโอ้ยผู้จะเกือบเพียงแอว

อืมมีแต่ปลาหน่อยพอได้อ่ได้แจ่วอยู่งนอ้

ตัวเดียวเอเ้ยขับปุ๊บเหรอเอะไพกก็ยิ้มเุ้ยสังเนหมาค่ะคุณผู้ชมไม่ไววมันจะคำหมาก้อนใส่รุ่นใบบันน้อยเหรอได้ห แววเขอจบปาบักหลายไปใ้ิรดโบวโอ้ด wow. totally ีน้องแดงน้องแดงเพื่อนกันะเขได้ปิ้งได้เจลีหรอกเออแคหลายมันสิขำมีปลาอีกปลาอีอืมโอ้ว้าวนี่เียวเขียวเมันสิำมาพี่ตรงนี่ถือว่าไะ้ทายกัวมูเลยนี่

ก็เตนเมื่อไรครับเอาลูกเ้าไปอันนี้ก็ได้เอาต้องกิดดีๆดอนหัวใจของมนเก็บมันไมคเขียโกบโกบผมไปเอาล้ไม่ได้เอาแล้วไม่ได้โอ้โใช่ไหมดีดใช้เงี้ยไปเฮ้ยุไปเลว

นี่แมันจะข้ามพี่น้องเอ้ยทั้งเบาบ่อยกับเบาเบียพ์คนใดใดนี่มันจะข้ามเห็นบ่เคยเห็นบ่พี่น้องอันอันเกตมันนีเฮากะเอาไปใส่อันพาทิพเข่ากันใดใดเออกาตะกี้ก็เจา้าหน้องอันก็เจ้ามาร์กลินทั้งเบาเบียกับเบาบ่อยเพิ่นแมันจะข้ามทางเด็กเสี้ยก็เห็นอยู่บ่เออแนวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเม,มนตองโซนนี่เด้อแต่ว่ากินได้พี่น้องเอ้ยไปจี้ก็เสบแต่ว่าก็จะไปเด่นเอาเสื้อกอันนั้นเอาเสื้อกอันนั้นเด้อ เส no. okay. okay. ื้อกระเป๋าผูกเสื้อคอมันน้ำกระบินละกัเรียนพี่น MM ้องเอ้ยคือเดากะสมัยตอนเด็กหน่อยเนาะเลยแม่งจะข้ามสองตัวพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อผักน้องโซกเพิ่นน้องโซกมากกลิ่นนะนี่อยู่น้ำยายเพิ่นจักแนวาไรเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นกับบุคคลสบายเดี๋ยวไปหาสอนปลาต่อก่อนตอนนี้การไม่ต้องโซก่าเสียใจเศร้าอันสอนปลาเดีวพี่น้องเอ้ยฮัตต์สบีดว่าสิไปสอนโตแต่ว่าตะวเวนตกแล้วเอิ้งข้ามเดี๋ยวกะเสิยดเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ส่วนป่ากัเมื่อบังอยู่เพื่อนประไดบ้าอะไรๆสำหรับไครแต่การอะไรๆตื่อเพาะอ,อยู่พี่น้องเ้ยอย่๋ยมาบังอยู่เพื่อนพั่น้องป่ากะนดีเนาะโอเคเดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยวมาพอกัอนอยู่เพื่อนพั่น้องบ้านนี้นีน่แม่งขับบ้านม,ม่ขับแม่งขับแม่งขับก็บอื่นบ้านม่ขับ,ม,ขบมันบินเลยค่ะนี่ซองโตฟูกันบินไดีดีเลยเนี่ยเสืยวว่ปลูกปฟูเออไปเสือกมาพากันก่อนนั่น นั BACK, ่นเไ่เอะไร่นี้อตอนนี้กายไม่ต้องโซกระลามอามยังเรียบร้อยเดี๋พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกะสิเดี๋ยวหาเห็ดยูเอ็ดกินก่อนเพราะว่ามันกะไก่ค่เลยนะกับบวาไก่เดี๋วพี่น้องเอ้ยตัวมันค่แล้วแล้วเออเดี๋ยวหาเห็ยูเฮ็กินก่อนส่วนใหญ่กะจักเนเห็ดยังงเอ้ยงูกระไมเฮ็ดมกระใมงมกะไหมอมากพี่กยังงกรสังไบ้างสังไฝยกสังไยพี่น้องเอ้ยเราสื้มงกระ มันอ้อนหวานจ้อยๆเลยนี่ทังแต่เสียงคนกระหู้แต่พี่น้องเอ้ยปลาแซ่บโอเคเดี๋ยวมไปลงโซไปหาเรือปลาก่อนเอาปลาเรือก่อนวุ้ยทอดทอใส่ะทอดน้ำใส่บบนี้เรยร้ายเตอร์ปลากันเลยเขาอู้เขาแจวอยู่อนี่เยอะเรือก่อนเรือก็ เดือดป่าก่อนเดือดป่าอีสแต่ป่าไม่ขี่ได้ป่าไม่ขี่ก็ต้องใส่ออกตีคุณแม่เนี่ยเขามาข่มเอาแม่แข็งม,มาจะใส่อันนี้ปลาซิวแม่ค์ไหมโอ้เบิ้งทำแม่แข็งโอ้ปลาซิวไม่ไขอ่อืมกลาซิวก็เอกากระตุ้ไข่ใส่แต่พวกปลาดระดนั้นเหรอเอบเลยไปหมดมันไม้ใช่แก๋แม่แข็งแม่แข็งโอ้โหเขามาจะใส่ เนี <chat> mm ่ยเห็นบรรทมตอนนี้กาป้าก็ไม่ต้องสูกเรียบร้อยเลยไน้องเอ้ยไร้เติมเลยใส่คีเรียบร้อยเดี๋ยวมันสูกกับสิปุ้งล้วกะนมุกก่อนเดี๋ยวปุ้งซะก่อนใส่เกลือดูเกลือคมใส่หนอยหน่อยใส่หน่อยนิดนึงโอเคตามไปปะกันยงเอาคน้นเลเขากันปะกันยงก่อน เค้กเฮ็ดมุกก่อนบันนี่เยวมุกก่อนนี่นังโซเฮ็ดมุกปีกเลยเฮ็ดแบบมุกปีกอาใส่ปากกันย่างหอมๆด้ดยปีกแบบหอมเผ็หน่อยนึงเราเอาหรอครับว่าด้วยโคตรตัวรีมองไหนมุกนึงเดียว มุกที่สองตรงมุกเซไปตองหรับหอกพี่นุ้ยหอมคักอแต่โบราณเป็นมาปุแณละมุกที่สองสรุปวอะไรสามมุกพี่นุ้ยเดี๋ยวมังโซกเอาไปปีก่อนเดี๋ยวใส่มหม mm ีก hmm. er> ่อน งาาาเงนี้ด้หมุกป้างานใ้ทาน,นากระยาเข่าเลยพี่น,น,น,น้องเยด้วามุกตัวไหนม่ไร้ เลยสามปิ้งพี ing, ่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องสุกเอาไปปิ้งก่อนบัดนี้เดี๋ยวปีกงอนปีกได้เดี๋ยวเราปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันทันย่ายอันมออยู่ทึงกะหนึ่งอันนั้นหนึ่งเราไม่ชวนตัวนี้กะตุ่มเราไม่ย่ายเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิไปตลาดเบื่ออื่นเออเพิ่นสิไปไปขายเราไม่เบื่ออื่นเดี๋ยวพีกอันหมูกป่าก่อน ปาดพี่น้องเกือบไปมุกตัวนี้ออกไวก่อนเดี๋ยวพีคมุกมุกตัวนี้อืปาดพี่น้องเกือบไปมุกตัวนี้ออกไวก่อนเดี๋ยวพีคมุกมุกตัวนี้อื ปิ้งมุกปลากระสุกเลยเพี่นอนเอ้ยเดี่ยมันสุกไขรใช้ถั่วไอ่อนบบดน,นี้เดี๋ยวไขรมุกปลาก่อนปานหอมมาดีจะไปนตัวเหมาะ จนเก,กือบไม้หกเลยว้าวนี่พี่น้องกับข้าวแรกแมงโซกมันนิกะได้มุกปลาพี่น้องเอ้ยพีงมุกปลาเป็นจะไงดีนี่พี่น้อง,อง,องกับข้าวแรกแมงโซกมันนิกะได้มุกปลาพี่น้องเอ้กับพอได้กินยุบไปสอนปลาก็ได้อือตัวนัวหนักจะเป็นมุกหนก้าใหม่ตัวนักระเจียวปลาเด็ก มาเด้อพี่น้องกินข้าวแดงน้ากันปลาตุ๊กปีงูปลาพี่น้องเอ้ยใบเขาหอนน่อนเนาะเขาเหนียวโอเคมากินข้าวน้ำกันมาพี่น้องมาปลาตุ๊กหมกน้ำมันง่ายกว่ป็นจะเส่บงกว่านะโอ้ยมึซี๊หมกน้ำม้นก็น่าจะผ่านนึงนี่จุยหมกน้ำม้ก่อนใช่ขับกล่องเสี่ยงให้เป็นจะเสี่ยงเนาะหมกน้ำมันแม่เง

ไปไล่ไปัมัเ้มันบ่ปลานี่เจ้มันในเวลาี้ก่้องโซกกินเขากินน้ำเร้วกับคลิปนี้ก็ขอปิดดงเพียงสำนีเนาะกินหาจังพอกันไหม แต่ว่าผู้ใดที่ว่าสมมงึมใหม่ๆก็อย่ามกดไลคกดแชร์ไว้แม่น้องโซกนี่เด้อผู้ใด๋กำลังใจในการคลิปต่อไปแต่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่นงโซกก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามไว้ให้แม่นงโซกนี่เด้อพี่น้องเด้อ